สวัสดีครับ พบกับผมทีกับเกม Rollercoin อีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ผมจะมา ไม่ใช่ตอนนี้วันนี้และครั้งนี้ผมจะมาอัปเดตกิจกรรมใหม่คือ กิจกรรมถลุงกระเป๋าที่มาคู่กับกิจกรรม อันเมื่อวานที่ผม นี่ไปนะก็คือกิจกรรมนี้เมื่อวานนี้ แต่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  แต่เราจะทำกันได้หรือเปล่า นี่เพื่อนๆกล้องที่เราเคยเห็นกัน ที่เราเกลือกันมาก่อนก็คือกล้องนี้ แล้วนี่มันพาพี่พาน้องมันมาอีก ดูเพื่อนๆดูอันเก่าก่อน เดี๋ยวมานึงนะครับ กล้องเก่ามันดูก่อนดูก่อนดูของรางวัลก่อน ก็เริ่มต้นที่สามนะครับสามห้าเอ้ยไม่ใช่เว้ยหนึ่งสองสามห้าเจ็ดเก้าขึ้นไปเรื่อยๆส่วนกล้อง พี่ชาย คนรอง ก็จะเป็นสองสี่หก สิบ อันนี้คือกล่องสิบเหรียญก็จะได้สองพัน แล้วมันจะมีพี่ชายคนโตอีก โคตรโหด แม็กเลยห้าพันนะครับ โอ้โหแบบห้าสิบสิบห้ามันอยู่ในมือเราอยู่แล้วแน่นอน แต่พูดถึงอะ ถ้าเทียบกันแล้วนะคนที่แบบเคยใช้ดวงกับกล้องเนี้ย แล้วได้ห้าร้อยเหรียญอะก็คือลองลอง top ใช่ไหม แล้วเพื่อนๆลองคิดดูถ้าสมมุติแบบลงทุนยี่สิบห้า แล้วไปเปิดได้ลอง top เนี่ยสองพันห้าว้าว สองพันห้าร้อย อา ก็คือแบบ จะมีเหมืองแบบสุดยอดเหมืองของตัวเองเลยอะ สองพันห้าร้อย อา นี้ โอ้โห อย่าถามมาได้เครื่องไหนมั่ง จิ้มได้เลยอะคือแบบ สุดยอด สองพันห้าร้อย อา ใช่ไหมปรับก่อนปรับก่อน อ๋อเราก็ดูในตลาดดิในตลาดปุ๊บ เครื่องขุด แล้วก็ ไฮ ชวบ เพื่อนๆ สองพันห้าร้อย อา ใช่ไหม เอาแบบเครื่องเดียวเสี่ยวเลยนะ อืม ที่ผมเห็นมา มันก็ อืมต้องซื้อตัวไหนอ่ะ ลองดูตัวนี้ดีกว่าเราแต่เราซื้อไม่ได้หรอก มันเกินงบ อืม แรงคูณสิบสี่ล้าน กลับก่อนกลับก่อน เอางี้ดีกว่าเพื่อนถ้าถ้าจะต้องซื้อจริงๆนะ อืม ดูแรงขุดดีกว่า แรงขุดจัก ร้อยพันหมื่น แสนล้าน สิบล้านโอเค แรงขุดสิบล้าน มันก็น่าจะได้ประมาณนี้ ก็คงประมาณนี้แหละเพื่อนๆเอาใหม่เอาใหม่ ต้องต้องสักห้าล้านพอ หมื่นแสนล้าน เอาแบบซื้อเครื่องได้แบบอัปเกรดต่อได้นะ เฮ้ย มันไม่มีขายในตลาดเลยเหรอ ไปดูอันนี้ก่อน จริงเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเปิดได้แค่สองพันห้าไม่ต้องห้าพันหรอก สองพันห้าก็เกิดแล้วเพื่อนๆบรูนัท ไฮ นี่ดีกว่า คือตัวนี้ก็คือแบบสุดแล้วนะ เราเอาชื่อไปหาในตลาดกัน ว่าราคามันเท่าไหร่ ก็คงจะแพงอะ เนี่ยมีเครื่องเดียว สี่ร้อย แปดสิบสาม ปึ๊บสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อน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 ๆซื้อเนี่ยหนึ่งเครื่อง จัดเข้าไปหนึ่งเครื่องใช่ไหม แล้วเพื่อนๆก็ไปดูอีก โอ้โหแต่แบบไล่ซื้อได้ตีไปประมาณห้าเครื่องแล้วกัน คือแบบโคตรจับ จับจัดอะ ถ้าได้สองพันห้ามานี่แบบจับมาก นี่ แล้วเพื่อนๆก็ไปกดเครื่องนี้มาเครื่อง เนี่ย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 ตัวกิจกรรมเนี้ย เนี่ย เนี่ยไปถอยเครื่องนี้มาเครื่องหนึ่งเท่าไหร่ โอ้ร้อยกว่าเพื่อนๆเปอร์เซ็นต์เพื่อนๆได้ตั้ง สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะถ้าอัพตันอะ โคตรโหดแล้วธรรมดาผมจำได้ว่ามันเป็นหกเปอร์เซ็นต์อะ เพื่อนๆน่าสนใจน่าสนใจมากบอกเลยเดี๋ยวผมเก็บเก็บตังค์ก่อนผมอาจจะเปิดมั่ง โหแต่แบบ มันบี้หัวใจเหมือนกันนะ เปิดกล่องยี่สิบห้าเหรียญน่ะ คือแบบโอ้ว้าว เนี่ยแล้วเครื่องพวกเนี้ย สิบห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมสิบเอ็ดจุดโอ้ยน้อยกว่ากันไม่เท่าไหร่เอง สิบเอ็ดจุดห้าเพื่อนๆนี่ด้วยนี่ด้วยนี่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 ตัวนี้เลยที่เราจะ อยากจะเปิดกล้องกันแต่เรายังไม่ได้เปิดเลย เดี๋ยวขอดูหน่อยดิตัวนี้ ราคาเท่าไหร่ ไม่มีขายในตลาด เย้ แต่นั่นแหละเพื่อนถ้าได้สองพันห้ามานี่คือเราเกิดอ่ะเราจะเชิดฉายในเกมนี้ ก็ไม่แนะนำให้ซื้อนะแต่ถ้าใครเซียนก็ต้องจัด ผมมองว่าน่าสนใจน่าสนใจ เราอาจจะไม่เกลือกล้องนี้ก็ได้นะ โหแบบ นี่ขึ้นสีทองได้นี่คือเกิดเลยเชิดฉายอะ <laughs> โอเคเพื่อนๆไว้เจอกันนะผมอัปเกรดให้เท่านี้แล้วก็มาอัปเกรดให้เรื่อยๆถ้ามีอะไรเข้ามาใหม่เดี๋ยวผมจะมาจัดให้ พยายามจะให้ไวที่สุดนะครับจะได้ไม่ตกรถตกเรือกันโอเคไว้เจอกันแบบ